สวัสดีค่ะ วันนี้วาดอัตราส่วนของคนในแต่ละวัย เราจะเริ่มจากวัยเด็กเล็กก่อนนะคะ ใช้ศีรษะ1ส่วนนะคะ ลากเส้นตั้งฉาก เส้นตั้งฉากนี้ก็จะทำให้เราทำขนาดได้ถูกต้องนะคะ ดูว่าซ้ายขวาเท่ากันไหม ส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นลำตัว กระดูกของเด็กๆนะคะ ก็จะไหล่จะลาดนิดนึง ลำตัวก็แบ่งออกเป็น2ช่วงนะคะ ช่วงเอว แล้วก็ช่วงสะโพก เราจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นหัวที่หมุนแขนนะคะ ก็คือหัวไหล่ ข้อศอกอยู่ที่เอว อันนี้ก็จะเป็นข้อมือ ส่วนนี้ก็จะเป็นขาค่ะ หัวเข่านะคะ อันนี้เป็นสะโพก ช่วงต่อสะโพกนี้หัวเข่า แล้วข้อเท้า เราจะกำหนดจุดพวกนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อง่ายกับการที่เราจะวางตำแหน่งของแขนขาทั้งหมด จากเด็กเล็กก็จะเป็นเด็กโต ครูก็จะใช้ประมาณ5ส่วนนะคะ อันนี้เด็กโตก็จะคอเราก็จะเห็นชัดขึ้นหน่อยนึงนะคะ ระยะห่างของเนี่ยหน้าอกกับคอเราก็เว้นออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นหัวไหล่ค่ะ ตรงข้อศอกสังเกตดูนะคะ ข้อศอกกับเอวจะอยู่บริเวณเดียวกัน ปลายมือก็จะอยู่ตรงสะโพกนี้นะคะ ตรงต้นขา เราใช้แทนค่าด้วยสามเหลี่ยมไปก่อน อันนี้ก็สะโพก หัวเข่า ข้อเท้านะคะ แล้วก็เท้า เราลากเส้นต่อเชื่อมกันนะคะ คอ บ่าไหล่ก็ โค้งเข้าหากันค่ะ อันนี้สัดส่วนของเด็กเล็กนะคะ ของเด็กโต พอเป็นวัยรุ่นก็ใช้ประมาณ 6 ถ้าเราอยากรู้สัดส่วนของแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ ให้ใช้วัดตั้งแต่หัวจนถึงคางนะคะ แล้วทาบไปบนลำตัวทั้งหมด กี่ส่วนเราก็จะได้ตามอัตราส่วนที่ถูกใกล้เคียงและถูกต้องนะคะ อันนี้คอก็จะยาวมาอีกนิดหนึ่งครูก็จะเว้นช่วงห่างไป วัยรุ่นก็จะเริ่มมีทรวดทรงนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวไหล่ ข้อศอก รอยต่อตรงต้นขานะคะ อันนี้ก็จะเป็น มือ อันนี้ข้อมือนะคะ เข่า เท้า พยายามฝึกโครงสร้างอันนี้ให้ได้สัก 4-5 แผ่นนะคะ แล้วพอตอนเรื่อง action ก็จะง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นผู้หญิงวาดเป็น7ส่วนก่อนนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายนี่อัตราส่วนก็จะต่างกันเล็กน้อย ครูจะใช้สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะหงายขึ้น อันนี้ก็จะเป็นตะโพก ที่ครูวาดโครงสร้างนี้ยังไม่ได้ระบุเพศนะคะ เอาเป็นกลางๆไปก่อน พอเด็กๆวาดรูปได้คล่องแล้ว เราก็ค่อยมาเน้นอีกทีหนึ่งว่า ร่างกายเราจะเติมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อ้าวครูลืมอีกแล้ว ครูจะต้องมีเส้นตั้งฉากด้วย เพื่อหาความสมดุล เห็นไหมคะ อันนี้เบี้ยว เราก็แต่งเอา อันนี้ซ้ายขวาไม่เท่ากัน เราก็เติม ต้นขานะคะ หัวเข่า ข้อเท้า เท้า อันนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 ถ้าเป็น8ส่วนเราก็จะใช้ลักษณะเดียวกันอย่างนี้นะคะ วาดอัตราส่วนของคนเพื่อให้รู้จักโครงสร้างง่ายๆ และคราวหน้าเราก็จะมาทำเป็น action ต่างๆ ด้วยโครงสร้างง่ายๆแบบนี้ค่ะ